ที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างคุณนุสรา เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่แขวงการทางเชียงใหม่เร่งประกอบโครงสร้างสะพานแบรี่เส้นทางเชียงใหม่เชียงรายที่ถูกน้ำป่าตัดขาดเพื่อใช้สัญจรชั่วคราวค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นบรรยากาศการความคืบหน้าการติดตั้งสะพานเหล็กแบรี่ค่ะ เป็นการแก้ปัญหาเส้นทางขาดจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้น บริเวณกิโลเมตรที่ สามสิบสอง เส้นทางเชียงใหม่เชียงราย พื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดของจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่แขวงการทางเชียงใหม่พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปและระดมกำลังร่วมติดตั้งกันตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา มีการถูกน้ำป่าตัดขาดนะทำให้การสัญจรไปมาไม่สะดวกค่ะ เหตุเกิดจากน้ำป่าไหลหลากนี่แหละค่ะ ไม่สามารถสัญจรไปมาได้เลยสำหรับจุดทางเบี่ยงสะพานกิโลเมตรที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบแปด และ สามสิบเก้า ถูกน้ำกัดเซาะจนเสียหายก่อนหน้านั้นแล้วค่ะทางเจ้าหน้าที่ได้มีการดำเนินการซ่อมจนแล้วเสร็จสามารถใช้งานได้ทุกจุดคงเหลือเพียงจุดกิโลเมตรที่ สามสิบสอง ที่กำลังอยู่ในระหว่างการเร่งดำเนินการหากมีการเปิดให้ใช้งานตามปกติเรียบร้อย จะประชาสัมพันธ์ให้แจ้งทราบต่อไปค่ะ โดยอันนี้แนะนำประชาชนนะคะ คุณผู้ชมทุกท่าน หากมีความจำเป็นจะต้องเดินทางขึ้นไป ให้ใช้เส้นทางเลี่ยงที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงราย ใช้เส้นทางลำพูน ลำปาง พะเยาเชียงราย ซึ่งจะสะดวกและปลอดภัยมากสุด ช่วงนี้หากจะต้องเดินทางข้ามจังหวัดคุณ
ค่ะ
ตรวจสอบสถานการณ์รวมถึงเส้นทางก่อนเนาะเราเวอร์ไวแล้วทุกอย่างเนี่ยอยู่ในโลกโซเชียลตรวจสอบได้นะว่าเส้นทางไหนเนี่ยเป็นเส้นทางที่ยังไม่น่าเดินทางไป อาจจะมีถนนทรุดโทรมจากการถูกน้ำป่าไหลหลากหรือว่าฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมาอิทธิพลของพายุซิลากูผลกระทบเยอะแยะเพราะฉะนั้นจะเดินทางไปไหนค่ะเช็คเส้นทางกันก่อนค่ะ
ค่ะ